ทักทายพี่น้องจากบ้านหมอลำใจเกินร้อยนะครับ เอฟ ซี หัวหน้าบอยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ศิลปินได้หลายท่านนะครับ บอกแล้วแม่นบอกว่าเลือกคนหล่อความเสี่ยงมันหลาย เสี่ยงจะเสียใจเพราะเขามีใคร คนอื่นลุมจอง เพียงเขายิ้มให้ ก็แทบละลายเชียวหรือใจน้อง เอาหากให้เขาไปครองสุดท้ายโดนดอกเขามองคนอื่น สะอื้นกลับมา ให้ชายหน้าตาบ้านบ้านดูแล กี่หนกี่แผลที่ต้อง take care ใจเจ้าให้ฟื้น รู้ตัวไม่หล่อ ต้องใช้ความดีดึงใจเจ้าคือ วันใดหน่อแม่ขวัญยืนเจ้าสิเห็นใจ ผู้ชาย ลงลอ อายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น มีหากให้เจ้าทุกวันสิพ่อแทนการหล่อน้อยได้บ่ ร้อมทุ่มเพื่อเจ้า บ่ให้เจ็บเหงาคือเขาคนหล่อ ช่วยฝึกลืมเขาได้บ่ อายบ่อยากเห็นน้ำตาแฟนอาย ซบลงไหลสาตรงที่หัวใจอายจะเยียวยา แพ้เรื่องหน้าตาแต่ว่าหัวใจอายหล่อเลยลาย จะสู้เพื่อเจ้าสร้างอนาคตทดแทนรูปกาย สิหักให้คนหล่ออายเพราะใจของอายมี เจ้าคนเดียว เอาบทเพลงสาวๆฝากตอนพี่น้องก่อนนะครับ ให้พี่น้องได้ฟังเพลงไปก่อน ก่อนจะเข้าบรรยากาศช่วงโชว์การแสดง
เอาเอาหรือยังนี่ เอาหรือยัง กำลังได้ feel กำลังได้ feel อ่าสวัสดีครับสวัสดีเป็นทางการหนึ่งวันนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกท่านวันนี้เอาใส่บรรยากาศระหว่างที่เขารอ รอทำ title วันนี้ครับ
ร้องทุ่มเพื่อ
อ่าเราทำ title ชุดนี้ครับชุดโปรดีทีเด็ดวันนี้ก็ตีกลองรอครับแล้วก็จะเอากีตาร์โฟกมารอเดี๋ยววันหลังจะเอา พิณแล้วก็มาแล้วนะเดี๋ยวหลังจะเอากีตาร์มาเล่นเล่นให้ฟังครับเล่นแบบสไตล์ folk song สไตล์แบบรูปแบบต่างๆวันนี้แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆวันนี้ที่ศิลปะพื้นบ้านที่จะนำมาเสนอฝากสำหรับพี่น้องที่อยู่ทางภาคอื่นก็จะมีอุปกรณ์โปงลางพิณแคนโหวดมีกีตาร์ที่จะนำมาเสริมในดนตรีของอ่าคลาสสิกต่างๆที่นำมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันว่าแต่ละชุดแต่ละชุดต่างๆสามารถเล่นอะไรได้บ้างนะครับ sound กลอง sound อุปกรณ์ต่างๆก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันมาดูโปรนี้นะครับถือว่าเป็นโปรที่ขายดีแล้วก็ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดีเพราะว่าเซตนี้ได้ทั้ง อี คิว ทั้ง cross ทั้งไมค์ทั้งปลั๊กทั้ง mixer power amp แล้วก็เป็นกล่อง rack ปิดฝาหน้าฝาหลัง sub bass เป็นแผ่นดินไหวแล้วก็ดอกลำโพงเป็น ไอ ดี ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อ สิบแปด นิ้วตู้ sub bass แผ่นดินไหวไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดเสียงกลางก็เป็นรุ่น ที ดี หนึ่ง ดอกกิฟแหลมอ่าก็เป็นรุ่นคอม สี่สี่ network ในตัวเรามาดูว่าชุดนี้มีอะไรบ้างเริ่มต้นที่ตู้ลำโพงมามาที่ตู้ลำโพงก่อนครับวันนี้ เดินก็ไม่ค่อยถนัดแล้วพอดีตีกองขาเริ่มไม่มีแรงครับวันนี้นะมาดูตู้ sub bass ครับ sub bass เป็นเทอร์โบเอาไม่ใช่เทอร์โบขายเด็ดเทอร์โบคราวนี้ลูกค้าเลือกเป็นเทอร์โบก็ได้แล้วเลือกเป็นอ่าแผ่นดินไหวก็ได้หรือเอาเป็น บี วี ก็ได้แล้วแต่ความต้องการนะตัวนี้นะแต่เซตนี้เราขายอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะชุดนี้ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีอะไรกันบ้างเริ่มต้นที่ตู้ sub bass ครับ sub bass เป็นเทอร์โบโอ้ไม่ใช่เป็นอ่าเทอร์โบ บี วี แผ่นดินไหวก็ได้แต่เรารีวิวเป็นอ่าแผ่นดินไหวนะอ่า แผ่นดินไหว สิบแปด นิ้วนะครับแม่อัด ยี่สิบ มิลตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กนะสีระเบิด ยี่สิบ มิลแม่อัด sub bass สิบแปด นิ้วดอกลำโพง ไอ โฟร์ เอส โครงหล่อโครงสีส้มๆเหลืองๆนะที่เราได้อ่าพารีวิวตลอดนะสองใบนะแล้วก็ตู้เสียงกลางครับนี่เสียงกลางเป็นรุ่นนี่เลยครับเจ้าตัวนี้ล่ะ ที ดี หนึ่ง ที่ถือว่าขายดิบขายดีที่ลูกค้าให้การตอบรับเป็นอย่างดี ที ดี หนึ่ง สิบสอง นิ้วไม่อัด ยี่สิบ มิลนะลูกยางกันกิ้งข้างละสี่ตัวก็เป็นแปดตัวชุดแขนโรงงานสลักลูกปืนโรงงานนี่นะแต่แกงปั๊มโรงงานนี่ไม่อัด ยี่สิบ มิลหูจับเหล็กแล้วก็ที่สำคัญมาดูเนี่ยนี่นะเป็นเพจลมฝนนะนี่ เพจลมฝนชุดแขนโรงงานนะครับกลางสองใบ sub bass สองใบแผ่นดินไหวเทอร์โบก็ได้หรือว่าเป็นอ่า บี วี ก็ได้นะแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะราคานี้ถือว่าฟังก์ชันนี้ครบเซ็ตหมดทุกอย่างตั้งได้แขวนได้ตรงนี้ครับนี่สามารถเพิ่มชุดแขนขึ้นมานะครับอัปเดตขึ้นมาได้นะนี่ กลางสองใบแหลมสองใบลำโพงก็ตามที่เราได้อัปเดตนะกลางสองเบสสองแม่วันนี้เป็นเป็นยังไงไม่รู้ก็เป็นแบบ บรรยากาศแบบอากาศเย็นกันไปหรือเปล่าให้เปิดแอร์เย็นกันไปเนี่ยนะ บรรยากาศในสตูดิโอครับให้ลูกค้าได้ชมกันในส่วนถ้าเราลองด้านนอกเราบอกว่ามันจะดังแรงมากด้านนอกในสตูดิโอยิ่งเปิดยิ่งดังไม่แรงเพราะแผ่น sub มันเยอะนะแผ่น sub เสียงมันเยอะเสียงก็จะออกค่อนข้างออกที่จากพื้นที่กว้างโดยเฉพาะ mid low แล้วก็เฉพาะเสียง low เนี่ยออกกับไม่เต็มที่เท่าไหร่นะฮะส่วนด้านนอกนี่บอกเลยว่าพื้นที่กว้างๆนี้ไปเต็มที่ครับสำหรับ sub bass ตัวนี้เจ้าแผ่นดินไหวนะตัวนี้นะ Power Amp เอ็ม ที แปดร้อย พันสองร้อย วัตต์คูณสองนะตัวนี้แล้วก็มี อี คิว มี cross สองทางก็มีไมค์สองตัวนะนี่ เป็นคลื่นตัวใหม่ตัวนี้ไมค์สองตัวนี้นะ เนี่ยที่เราเปิดเนี่ยเป็นไมค์สองตัวนี้ครับไมค์สองตัว เราใช้ไมค์สองตัวนะปิดไว้ก่อนตัวหนึ่งเพราะพูดคนเดียวนะแล้วก็มีปลั๊กไฟของทีเด็ดเมืองอุบลนะครับรุ่น ที ดี แปด มี ยู เอส บี สำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะตัวนี้มีเบรกเกอร์รุ่น ที ดี แปด นะทีเด็ดเมืองอุบลนะมีข้างหน้าข้างหลังแปดข้างหน้าหนึ่งนะเป็นเก้ารูนะตัวนี้นะแล้วก็มิกเซอร์ครับมิกเซอร์สี่ Channel นะครับสาม parametric นะครับมี gain มี High Mid Low แล้วก็มีเอฟเฟกแล้วก็มีมี aux มีเอฟเฟกแล้วก็ pan ซ้ายขวาปุ่ม on off เนี่ยถ้าปิดไว้ไมค์ก็ไม่ดังกันนี่ปิดไว้ไมค์ก็ดังนี่ถ้าเปิดไมค์ก็ดังเอฟเฟกที่เราใช้เนี่ยเสียงออกจากซิบซิบสวัสดีครับทดสอบนี่ นี่เสียงซิบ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 เดียวซิบซิบเดียวหายขึ้นนี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับสวัสดีครับก็ประมาณนี้แล้วก็ฟังก์ชันนี้เลือกครับเลือกนี่เราเลือกมานี่ก็กดกดเบอร์ลงนี่ครับกดเบอร์ลงเลือกเบอร์มีทั้งหมดอ่าหนึ่งร้อยโปรแกรมนะแล้วก็มีบลูทูธ ยู เอส บี ไฟ phantom สี่สิบแปดโวลต์แล้วตัวนี้ เมน แอล อาร์ หูฟังเชื่อมบลูทูธเนี่ยเนี่ยแล้วก็มี rack ครับ rack ขนาด แปด ยู มีฝาปิดด้านหน้านี่มีฝาปิดนี่เราปิดฝานี่นี่มีฝาปิดเอาฝาไปไหนหมดแล้วฝา นะหาฝาไม่เจอเอาฝาอยู่นี่เอามาปิดให้ดูหน่อย มันฝาอะไรแล้วก็ในฝาก็จะมีครับนี่ กันกระแทกนี่ครับนี่เราปิดนะวิธีปิดนะนี่ วิธีปิดฝานี่ นี่ครับ เราเอาไว้นี่ก็ปิดแค่นี้ครับนี่ก็เสร็จแล้วมีฝาหน้าฝาหลังนะ นี่มีล็อกปิดเนี่ยเป็นผิว Kevlar สีเขียวแล้วก็เป็นมุมอลูมิเนียมครับมุมอลูมิเนียมนี่นี่มุมอลูมิเนียม หูจับนี่ครับหูยกนี่ครับนี่ หูยกสองข้างละสองตัวแล้วตัวนี้ลึกยี่สิบสี่ครับลึกยี่สิบสี่นี่เวลาเราเปิดเราเปิดนี้มาแค่นี้ครับนี่ นี่ก็นี่ครับยกออกแค่นี้ครับนี่ นี่ครับก็กันหนูออกครับนี่กันหนูออกแล้วไปกันหนูเข้าตัวนี้นะชุดนี้ทั้งหมดนี้สองคูณสองราคาที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานี สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทฝากติดตามด้วยแล้วกันกับชุดนี้เรามาฟังเสียงอีกหนึ่งรอบครับฟังเสียงอีกหนึ่งรอบครับนี้นี่นะ มาฟังเสียงอีกหนึ่งรอบ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ
แม่นบ่ ว่าเลือกคนหล่อความเสี่ยงมันหลาย เสี่ยงจะเสียใจเพราะเขามีใคร คนอื่นรุม จอ อย่างเขา ยิ้มให้ ก็แทบละลายเชียวหรือใจน้อง เอาหากให้เขาไปครองสุดท้ายโดนดอกเขามองคนอื่น สะอื้นกลับมาให้ชายหน้าตาบ้านบ้านดูแล กี่หนกี่แผลที่ต้อง take care ใจเจ้าให้ฟื้น รู้ตัวไม่หล่อ ต้องใช้ความดีดึงใจเจ้าคือวันใดหน่อแม่ขวัญยืนเจ้าสิเห็นใจ ผู้ชายเกือบหล่อ อายหล่อบ่หลายแต่บ่หลายใจคือใครคนนั้น มีหากให้เจ้าทุกวันสิพ่อแทนการหล่อหน่อยได้บ่ ร้องทุ่มเพื่อเจ้า บ่ให้เจ็บเหงาคือเขาคนหล่อ ช่วยฝึกลืมเขาได้บ่
บอกแล้วเป็นบอว่าเลือกคนหล่อความเสี่ยงมันหลายนะครับเสี่ยงที่จะเสียใจเสี่ยงที่จะอกหักมารักที่คนรูปไม่หล่อแต่หัวใจหล่อนะครับเนื้อเพลงเนื้อหาดีๆครับจากพี่เอพจนาครับวันนี้โอ้โหคล้ายๆกับพี่กรณ์นะวันนี้นะคนหัวใจหล่อขอบคุณงานเพลงครับงานเพลงจากที่ ศิลปินต่างๆที่มาเปิดให้เราได้รีวิวสินค้าก็ขอบคุณจากใจด้วยแล้วกันนะที่ทำผลงานเพลงดีๆวันนี้ขับร้องโดยน่าจะพี่หมออั๋นเนาะนะครับที่ขับร้องส่งถ่ายทอดความสุข เป็นบทเพลงมานะครับต้นฉบับของคุณพี่เอกพจนานะก็ฝากชุดนี้ด้วยกันแล้วกันนะครับกับคนหัวใจหล่อนะ เอาเป็นชุดคนคนหัวใจหล่อเลยไหมชุดนี้นี่ฮะโปรดีที่เด็ดวันนี้นะฮะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทโปรดีที่อุบลราชธานีกับร้านอุบลมิวสิคซาวด์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง YouTube อุบลมิวสิคซาวด์สตูดิโอเดี๋ยวเราจะยกขบวนคาราวานลงไปที่บริเวณที่ทุ่งนาต่อนะไปลั่นกันระหว่างชุดแปดคูณแปดเทอร์โบปะทะแผ่นดินไหวแล้วก็ประชันกับ บี วี รอชมกันว่าแปดคูณแปดเซตนี้แล้วก็อีกหนึ่งทีมนะเดินทางไปที่สระบุรีนะแปดคูณแปดวันนี้บอกเลยว่าชุดนี้เด็ดรองรับงานดนตรีสดนะวันนี้พร้อมระบบเสียงแต่ชุดนี้มีจูนเสียงนะ แต่เราทำ present หน้างานนะแต่ขออนุญาตไม่เอาคลิปลงนะตัวนี้เพราะว่ามันมีคอร์สสองตัวนะขอบคุณที่ติดตามนะโอ้บางบางคลิปอะไรก็ไม่สามารถที่จะเอาลงสื่อได้ก็ต้องขออภัยลูกค้าที่รับชมหรือว่าลูกค้าอยากให้รู้วิธีการอัปเดตการจูนระบบต่างๆก็สามารถทักสอบถามเราจะส่งคลิปต่างๆไปให้วิธีการใช้งานวิธีการปรับ อี คิว วิธีการปรับคอร์สวิธีการต่อระบบสายต่อแบบไหนสาย fade ไม่ fade เช็คแบบไหนฟังแบบไหนว่าสายลำโพงเกิดความผิดพลาดหรือว่าสาย fade บอกเลยว่าตู้ sub bass ยี่สิบใบถ้าลำโพง fade แค่หนึ่งใบ บอกเลยว่างานนี้อาจจะมีการนะครับ ทำให้เสียงไม่ดังได้นะครับเหมือนกับเราเดินนะเรามัดเราเดินนี้เราเดินสะดวกนะนี่เดินนี้สะดวกแต่เมื่อไหร่เรามามัดขากันอย่างนี้กันมันก็เดินไม่ได้ครับเหมือนกับตู้ลำโพงถ้าตู้ไหนตู้หนึ่งเฟสในบรรดาของสองใบหรือสี่ใบหรือแปดใบนี้ทำให้เกิดการหักล้างเฟสหรือว่าเฟสตู้เฟสก็คือเสียงลบบวกบวกไปลบอีกเอาเอาคร่าวๆนะเอาภาษาบ้านๆเรานะนะครับก็คือ มันกลับเฟสกันทำให้เกิดการหักล้างเหมือนแม่เหล็กที่มันชนกันนะมันก็หักล้างกันทำให้เสียงที่ออกมาไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มที่นะแล้วแล้วพอเรื่องสายนะเดี๋ยวผมจะพาชมเรื่องสายอีกระหว่างสาย mono กับสายสเตอริโอนี้เสียงมัน drop ไปเยอะไหมเรากำลังทำทำคลิปให้ลูกค้าดูนะวิธีการใช้งานระหว่างสาย mono กับสายสเตอริโอนะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ กับ mono นี้มันต่างกันอย่างไรบอกเลยว่าต่างกันมากนะครับเสียงนี่หายไปเกือบ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะเสียงหายไปเยอะแล้วก็โดยเฉพาะ เสียงที่ เขาอัดมาในระบบ pan หรือการ pan แยกซ้ายขวานะครับบางครั้งกีตาร์ข้างนี้ไม่ดังโดยเฉพาะระบบ mono นะถ้าเรา pan ถ้าเราไม่ pan ก็จะดังหมดนะแต่เมื่อไหร่เราเขา pan เสียงมาแล้วเราไปอัดข้างหนึ่งนี่เกิดปัญหาเวลาเปิดทำไมวงนี้กีตาร์ไม่ดังเพราะเขา pan เสียงในระบบ stereo record มาก็ทำให้เสียงของเราอาจจะไม่ดังต่อสายไม่ตรงอย่างนี้สายเฟสกับการสาย cross สายอะไรต่างๆนี้ก็มีผลต่อระบบเสียงนะครับระบบเสียงที่สำคัญที่สุดก็คือระบบสายระบบสายไม่ได้ระบบเสียงก็จะเป็นไปตามกระบวนการครับเหมือนนักร้องร้องเพี้ยนนี่ครับปรับเสียงไงมันก็ไม่มันก็ไม่มันก็ไม่ตรงนะครับก็คืออยู่ที่ต้นทางดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะอ่ะฝากชุดนี้ด้วยแล้วกันนะครับสี่อ่าสองคูณสองครับ
กับพี่ชายจน
สองคูณสอง สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาทโปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์ที่ Facebook อุบลมิวสิคซาวด์บ่าวไก่แล้วก็อย่าลืมไปกดอ่าติดตามที่แฟนเพจนะครับร้านอุบลมิวสิคซาวด์เชียงกงจังหวัดอุบลราชธานีครับศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด ห้า หก หก สี่ เก้า เจ็ด โปรดีทีเด็ดกับความเหมือนที่แตกต่างกับชุดวัยรุ่นสร้างตัวที่อุบลราชธานีขอบคุณครับสวัสดีครับ
พร เคยได้พาขวัญฟัง ดูโค้งสีปูนเชื่อมมนสี คราว เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามนยิ่งเหลือ จนพ้นพรรษาแข่งเรือ บ่เห็นหน้าแฟนพี่แสนว่าบาง กลับมายโส มานั่งโศกา อยู่หน้าทางเมื่อมองเมฆฟ้าสีมนปนคราวคิดถึงชมงาม เมื่อดอกบัว พี่น้องมีหมองนั่งไหมครับ